ฉากต่อไป
เฉียบขาดมาก
นำท่านผู้มีเกียรติมาสัมผัสกับมเหสีฝ่ายซ้าย
มเหสีฝ่ายซ้าย
นางจันเทวี
จันเทวี
นางเอกสาวแสนสวยประจำชาวคณะของเรานะครับ
เออ โอ้ย
ไป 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 ไป
นี่นี่คนนะไม่ใช่หมา
อ้าวอ้าวพูดด้วยพูดได้ด้วยเหรอ
คนนะไม่ใช่หมาจะบ้าหรือจะมาไล่จะบ้าหรือไง
โอ้โอ้คนเหรอ
คนแท้ๆเลย
เออ
เออบอกเตือนไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ทำไม
อย่าเฟี้ยงอะไรขึ้นมานะฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
นางเอกนะไม่ใช่สัตว์นะเนี่ย
อะไรจะมองเห็นสัตว์เป็นคนแล้วเหรอ
คนเป็นสัตว์
คนนะไม่ใช่สัตว์นะดูกันเฉยๆอย่าเฟี้ยงอะไรขึ้นมานะ
โอ้โห อุ้ยนางเอกเหรอ
อ่ะมีอะไรไม่ นี่ไม่มีตาหรือไงจ๊ะ
อุ้ยสวยจริงๆคนอะไรก็ไม่รู้
นี่อย่ามาจับเดี๋ยวหลังแหวน
ดูสิผมผมดำเหมือนขนกา
โอ้ยเชื้อเชื้อของของคุณแม่ค่ะ
ตาคมเหมือนกวางระแวงภัย
โอ้พ่อให้มา
แก้มยุ้ยเหมือนกระต่าย
ขอบคุณมากค่ะ
เนื้อเนียนเหมือนเนื้อสมัน
อุ้ยปากหวาน
แม่นางช่างรวบรวมความงามของสัตว์ไว้ทุกชนิด สวยจริงๆอีก
จังพูดฉอแล้วเหลือเกินใน
โอ้โห
เดี๋ยวก้านคอเลย
โอ้ยถ้าผู้หญิงทั้งโลกเนี่ยหน้าตาแบบมึงหมดนะ
ทำไม
กูไม่มีเมียเด็ดขาด
แล้วมึงจะทำยังไง
กูจะโดดลงเจ้าพญาให้ปลาซิวตอดหำเล่นดีกว่า
มึงอะรอตายหาแล้วกูก็เหมือนกันนะถ้าโลกนี้ไม่มีผู้ชายนะมีมึงคนเดียวนะ กูก็เอามึงอะทำผัว
อ้าว มึงหาไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำไมวะน่ะ
ไอ้หาโลกนี้ก็มีมึงคนเดียวจะเอาใครล่ะ
โอ้โหนี่นางเอกเหรอ
โอ้ชีวิตเกิดมาช่างหวานอมขมอมซะเหลือเกิน
โอ้ หวานอมขมกลืน
เกิดมาชีวิตเกิดมามีแต่ความ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความแพ้สิ่งทุกอย่างเลย
นี่อะโอ้นี่อะไรเนี่ย
อ้าวก็ท้องไง
ท้องเหรอ
จ้าท้องจ้า
กี่เดือนแล้วเนี่ย
สิบแปดเดือน
โอ้ย นั่นมันท้องควายแล้ว
แล้วท้องคนกี่เดือนวะ
เก้าเดือน
เออเออเก้าเดือนจ้ะ
โอ้ท้องมาเก้าเดือนแล้ว
จ้ะ
ฝากท้องยังเนี่ย
ฝากแล้วจ้ะ
ฝากโรงพยาบาลไหนอ่ะ
ฝากที่เออเออเบอร์คิงนี่แหละ
<laughs> มึงไปฝากตรงไหนวะ
ฝากกับยามมาสิเห็นยามมาหล่อจับจับยามฟันซะเลย
<laughs> ฝากเขาไม่รับอีกต้องฝากโรงพยาบาล
นี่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 เธอไม่ต้องมามองหรอกนี่ มาทำตาเล็กตาใหญ่นี่ฉันสวยกับเธอนะจะบอกให้
อ้าว
ไม่อิจฉาหาว่าเราขี้เหร่หรือไงฮะ
อะอะไรนะพูดใหม่สิ
เนี่ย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 
ทำไม
เออพนักงานเสิร์ฟเบอร์คิงนี่แหละเขาหาเออเขาหาฉันขี้เหร่
ทำไม โอ้
ฉันสวยกับเธอนะจะบอกให้
ใคร
พูดแล้วจะมาทำตาค้อนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครขี้เหร่นะ
เออพนักงานขายของที่นี่แหละ
แล้วใครสวยอ่ะ
กูเนี่ยสวยแหละ
โอ้ระหว่างเขาขี้เหร่กับมึงสวยนะ
เออ
กูเอาเขาอ่ะ
อ่ามึงเอาเขา
เออ
กูก็เอาเขา
แน่ มึงทำไมไม่เอามึงอ่ะ
<laughs> คนหาเลยไปเอาตัวเองไอ้บ้ากูก้มหัวไม่ถึง ทุเรศไตหาปัญญาอ่อนแล้ว
โอ้ แม่คนท้องนี่ปากนะ
ชีวิตเกิดมามีผัวอยู่คนนะสิ
เป็นไง
ถือว่าท้าวยศวิมลนะสิ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจะออกไปประพาสป่าไปจับช้างเผือก
เหรอ
เออมาที่วังนะสิ
อืม
นี่ไปประมาณเจ็ดวันแล้วนะเขาบอกเออจะไปเจ็ดวัน
เออ
นี่ก็เจ็ดเดือนกว่าแล้ว
ยังไม่มาอีก
ใช่อะสิคนท้องคนไส้อยู่ที่บ้านนะสิเป็นลูกผู้หญิงอะสิ
โอ้ และน่าเห็นใจเขาว่าคนท้องคนไส้นี่เห็นอะไรก็อยากกินจุกกินจิกจริงหรือเปล่า
ใช่คน ใช่จ้ะเออขาดสามีอยู่บ้านคนเดียวก็มันเหงาอะสิแพ้ท้องแพ้ไส้
อืม เหงา อืม
ผู้ชายอ่ะเออถ้าไม่รู้หรอกลูกผู้หญิงเนี่ยเสียสาวครั้งแรกนี่มันเจ็บมันปวดขนาดไหนไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้
พอเจ็บปวดหายไปแล้วก็เหลือแต่ความมันกลับมาแหละ
โอ้เหรอ
ชีวิตจริงเลยขาดผัวแล้วคนแพ้ท้องแพ้ไส้อยากกินของเปรี้ยวๆนะ
เหรอ
อยากกินนู่นอยากกินจุกกินจิกแล้วกัน
อืม
นี่ มานั่งดูเนี่ยเสียตังค์กันบ้างหรือเปล่าฮะ
เออ ทำไมถามอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆแล้วนี่มีอะไรสับปะรดเปรี้ยวๆส่งมาสักชิ้นดิ มีไหมใจแคบเหลือเกิน
ไม่มีใครซื้อมาเลย
นี่ถ้าไม่มีก็เอาเหล้ามาสักแก้วก็ได้
แน่
ฮะ
คนท้องกินเหล้าได้ที่ไหนเล่า
แกไม่ท้องแกไม่รู้หรอกคนคนแพ้ท้องกินเหล้าสิดี
มันดียังไง
พอกินปั๊บล้างหัวเด็กแล้วออกเลย
หาเรื่องแดกจนได้
มีไหมจ๊ะหรือว่า
ไม่มีไม่มี
สับปะรดหรือว่ามะม่วงสักชิ้นมีไหม ไหน ใจแคบ
ไม่มีใครซื้อมาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้นี่ฉันเตรียมของฉันมาเองจ้ะ
โอ้โหเตรียมอะไรมาล่ะ
มะขามเปียก
โอ้โห คนท้องคนไส้อะมันหิวไม่เลือกที่
ต้องกราบขออภัยนะจะคลอดแหล่ไม่แหล่แล้วนะคนแพ้ท้องแพ้ไส้มันอยากไม่เลือกที่นะ
โอ้โห
อย่าว่ากันนะ เออเปรี้ยวปากเหลือเกิน
อือหือ
คิดคิดถึงผัวสิ แล้วเป็นลูกผู้หญิงอยู่ในบ้านคนเดียวเหงา
โอ้โห
นี่นี่อย่าว่ากันนะ ถ้าว่าคนท้องบาปกรรมนะ
ละ โอ้ยอีหา โอ้ เล่นเอากูน้ำลายสอไปด้วยอีหาเอ้ย
น้ำหูน้ำตาไหลเลยเว้ย อ้าว
เฮ้ยพอ
<laughs> นั่นแน่ เออผู้โดยสารบนรถทัวร์อยากแล้วที่ท่า เกิดน้ำลายกันเอื้อกเสียดะ เอาสักคนละคำไหม เสียใจเอาก็ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
จะเก็บไปกินที่อื่นต่อ
เก็บเก็บเก็บ นู่นนู่น ข้างล่างเขาอิจฉา
นี่เธอไม่ต้องมายิ้มมากหรอกเธออะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เธอสวยสู้ฉันไม่ได้หรอก
มันหลงตัวเองจริงๆ
หลงตัวเอง
กินไปได้ยังไง
โอ้ตาย
มีน้ำจะแก้ไหมน้ำโอ้โหมันรู้สึกว่าเปรี้ยวเหลือเกินนะ
ไม่ต้องเอามาให้มันมันตายธรรมชาติดีแล้ว
โอ้เมื่อไหร่ผัวจะมาแล้วทีเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปในสวนฝันแล้วไปชมนกชมไม้แล้ว
เป็นเวลาเดียวกับที่ท้ายศวิมล
จะไม่คอยผัวแล้ว
เดินทางกลับมายังเมืองเพื่อมาหาเมียรักเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะทุกผู้มีเกียรติชมในท้องเรื่องสังทองตอนกำเนิดสังทอง
ขณะนี้ข้าพเจ้าบดินทร์ดุก
ไอ้
ยศวิมล
ไอ้นี่ติด
เดินทางมาถึงเมืองลิคิงนครของเราแล้ว รู้สึกหิวข้าวหิวปลาหิวน้ำเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเมียเราจะอยู่ ในพระราชวังหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องร้องเรียกหาเมียซะหน่อย จันทรา จันทรา ไม่เอาดีกว่าเมียหลวงดุ จันเทวี จันเทวีจ๋า จันเทวี จันจ๋า ขอโทษ อีดอกจัน
จ๋า เสด็จพี่
จันเทวี
ต่อ
จอ โอ้ จันเทวีทำไมนานๆเจอพี่ทำไมเข่าอ่อนง่ายเหลือเกิน
ทำไม ทำไม
แสดงว่าเข้าห้องน้ำพระยุเชงบ่อย
ทำไมเสื้อไม่ซักเหม็นเหลือเกิน
จันเทวี ทำไมต้องเตะหน้าพี่ด้วย
ชาติชั่วเหลือเกิน กูตอบมึง
ทำไมเจอหน้าพี่ทำไมต้องยิ้มใส่พี่
อะไรจ๊ะ
ยิ้มให้พี่ทำไมอะ
ร้องไห้
นั่งก่อนน้อง ร้องไห้ทำไมพี่กลับมาแล้ว
ไหนบอกจะไปเจ็ดวันนี้มันเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะเสด็จพี่
ใช่ที่พี่เดินทางออกพาดป่าถึงเจ็ดเดือน พอพี่ต้องการจะไปจับช้างเผือกเอามาคู่บุญคู่บารมีบ้านเมืองของเรา
แล้วได้ได้ได้ช้างเผือกหรือเปล่า
พี่ไม่เห็นแม้กระทั่งเงาของช้างเผือก
ทำไมไม่จับแมวมาทั้งสองตัวล่ะ
เอามาทำไม
เอามากิน
คนที่แบกแมว
แพ้ท้องอยากกินแมว
เธอว่าอะไรนะ
แพ้ท้องอยากกินแมวจ้ะ
แพ้ท้องแบบไหนอะ
จ้ะ น้องมีคันจ้ะ
เธอมีคัน
จ้ะ
คันมากไหม
ลองเกาสิ ตั้งท้องตั้งท้องกำลังจะมีลูก
เธอว่าอะไรนะ
เสด็จน้องตั้งท้องกำลังจะมีลูกจ้ะ
เธอกำลังจะมีลูก
จ้าเสด็จพี่
นี่เราจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ย
จ้า
เราจะมีลูก อีสัตว์ไม่แดกยาคุม มึงก็น่าจะรู้ว่าแม่งจะไม่พอมึงจะปล่อยให้มีทำไมวะ แม่งเราต้องส่องบ้านต้องส่องอ่ะมึงจะปล่อย อีเหี้ย ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุด
ไอ้ดิวไซอิ๋ว
ฟันกูแล้วมึงจะทิ้งเหรอฮะ
แล้วปล่อยให้มีทำไมเล่า
ขอหัวสมองกินหน่อยได้ไหม
นางจานหรือไซอิ๋วอะ
ดูสิจะ จะแดกหัวสมองอีกแล้ว
เดี๋ยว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  พี่ยศครับ
ทำไมฮะ
คุณต้องดีใจ เวลามีลูกเนี่ยเราต้องดีใจแบบพระเอกหนังไทยเห็นหรือเปล่า
เคยเห็นนะ
แบบพระเห็นพอมีลูกใช้โยแบบดีใจอ่ะ
เอาแบบนี้ไหมเอาแบบหนุ่ยไมโครเลยไหม
เออ
มีลูกคนแรก
มีลูกคนแรก
เสด็จพี่
ฮะ
มันจุกเลยพี่
สมน้ำหน้าลงทุนเหลือเกิน
ใจเย็นน้องนั่งก่อน
นั่งก่อน
ดีใจเหลือเกิน
เออ
ข้าพเจ้ายศวิมล จะมีลูกมีบุตรธิดาสืบสกุลแล้วเหรอเนี่ย ข้าพเจ้าดีใจมากสาธุเทวดาฟ้าดิน ขอให้ลูกข้าพเจ้าเกิดมาครบสามสิบสองนี่เถอะ อย่าได้พิการหูหนวกตาบอดจมูกบี้ ขอให้ลูกข้าพเจ้าเกิดมาเป็นอะไรก็ได้ให้เป็นผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีสาธุถามว่าลูกข้าพเจ้าเกิดมาเป็นผู้ชาย
ทำยังไง
ข้าพเจ้ายศวิมลจะให้มันเรียนต่อช่างกล
จบจากช่างกล
ให้แม่งยกพวกตีกันว้า สะใจพ่อแม่ที่มันส่งเสียลูกมันเรียนแล้วเกิน
สะใจเหลือเกิน
ถ้าหากว่าลูกข้าพเจ้าเป็นผู้หญิง
ทำยังไง
เราจะส่งเสียให้มันจบเซนจอน
จบจากเซนจอน
ให้มันสอบผ่านเป็นมักเกอร์สนุกว้า ให้พวกจิโกเอาไม้คิวจิ้มจิ้มเล่นว้า
เฮ้ย เออ ถ้าลูกท่านเป็นกระเทยล่ะ
ให้แม่งขายถั่วดำไง
อ้าว
เสด็จพี่
ใจเย็นๆน้องอย่าหัวเราะ
โมอะไรอยู่เราไปตามหมอไม่ได้จะออกแล้ว
โอ้นี่เจ็บท้องมากใช่ไหมไม่ได้การแล้วเราจะต้องเรียกเสนาไปตามหมอไม่รู้ว่าเสนาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เสนา เสนา เสนา ออกมาหาข้าหน่อยสินี่คำสั่งยศวิมลไอ้เสนา
เออ
เสนา เสเส หวัดดีเสนาเมียเราเจ็บท้องอ่ะ ไปตามหมอหน่อย
ไอ้ยศ
ฮะ
มึงเป็นกษัตริย์ไปไหว้เขาทำไมเล่า
กูต้องไหว้มันน่ะ
ทำไมอ่ะ
เพชรแม่งมากอะกู
แล้วมึงไม่ไปใส่ชุดนี้ล่ะ
ธรรมดากูจะใส่ชุดเนี่ย
โอ้
เผลอเข้าห้องน้ำแม่งเอาชุดไปซ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็แอกอยู่ได้มึงเป็นขี้ข้าเขา
มึงหล่อมาหลายเรื่องแล้วให้กูหล่อมั่งเถอะ
ถวายบังคมเขาเดี๋ยวนี้
เป็นเสนาเลยครับ
เป็นเสนา
นั่งลง
ยืนขึ้น
ถวายสังฆทานพะยะค่ะ
แฮ่เขา
ประชุมเพลิงพ่อมึงเหรอ
ถวายบังคม
ถวายมังกะโลพะยะค่ะ
น่
แฮ่
นั่นมันหัวหินแล้ว
บังคม
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ดีมากเสนา
ขอให้พระองค์ทรงพระสวรรคตยิ่งยืนนานพะยะค่ะ
<laughs> ใช้ย่อ
โอ้ย สวรรคตตายแล้ว
อ้าวไม่ใช่สุกเกษมเปรมปรีนะ
โอ้ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
ดีมากเสนา
ข้าพระองค์เรียกข้าพระองค์มาทำไมพะยะค่ะ
แน่ ข้าพระพระ
ข้าพเจ้าเรียกพระองค์มาทำไม
เดี๋ยวพระองค์เรียกหม่อมฉันมาทำไม
พระองค์เรียกหม่อมพระองค์มาทำไม
เฮ้ย
พระองค์เรียกหม่อมฉันมาทำไมพะยะค่ะ
ดีมากที่ข้าพเจ้าเรียกข้าพเจ้ามาวันนี้นะ
แน่ คนเฮียเลยเรียกตัวเอง
ก็ติดเชื้อจากมันนะสิที่กูเรียกมึงมาวันนี้
เออ
เรื่องอะไรพะยะค่ะ
เมียของกู ปีศาจจิ้งเหลน จันเทวีกำลังเจ็บท้องอย่างหนักเพราะฉะนั้นเจ้าเสนาจงขี่ม้าเร็วไปตามหมอมาด่วน
หาไม่ได้พระองค์พะยะค่ะ
ทำไม
ขณะนี้ ตู้ได้ปิดหมดแล้วพะยะค่ะหมอไม่มีเลย ยังไม่ถึงเวลาเปิดของมันพะยะค่ะ
ไม่ ไม่ใช่หมอนวด
หมอไหนพะยะค่ะ
หมอตำแย
หมอตำแย
ใช่
หาไม่ได้พระองค์
ทำไม
ไม่ต้องไปหาหมอตำแยที่ไหนพะยะค่ะ
ทำไมเลยเสนา
เกล้าหม่อมชั้นอมาตย์เอกแยได้พะยะค่ะ
หมายความเจ้าแย่ได้
แยตำแยไปได้พะยะค่ะ
เคยทำคลอดลูกมาแล้ว
พะยะค่ะ
สถิติของเจ้ากี่ครั้ง
สถิติผลงานสามสิบเจ็ดตัวพะยะค่ะ
คน
ควายพะยะค่ะ
แม่ควายยังอยู่ดีไหม
แม่ควายรอดทุกตัวแต่ลูกตายหาหมดพะยะค่ะ
ไอ้เสนา
พะยะค่ะ
มึงฟังคำกูให้ดีกษัตริย์อย่างกูตัดแล้วยังไม่คืนคำ
คำไหนพะยะค่ะ พะยะค่ะ
ถ้าหากว่ามึงทำคลอดเป็นผลสำเร็จ มึงจะมีความดีความชอบถ้าหากว่ามึงทำคลอดไม่เป็นผลสำเร็จ
พะยะค่ะ
เมียกูและลูกกูได้รับอันตรายหัวมึงจะหลุดเจ็ดชั่วโคตร ถ้าหากว่ามึงทำคลอดเป็นผลสำเร็จกูจะยกเมืองวังและราชสมบัติเมอร์รี่คิงพระนครให้มึงครอบครองกึ่งพระนครทีเดียว
โอ้โหถ้าทำสำเร็จ
ดีมาก
ดีใจจังเลย
สิ่งเดียวมากที่ข้าพเจ้าเกิดมาได้มีลูกเราจะมีลูกเกิดมาแล้วไม่เคยมีลูกมาสักคนเดียวข้าพเจ้าดีใจมากลูกเรา
ได้เมอร์รี่คิงกึ่งพระนคร อีกกึ่งนึงเราจะเปิดโต๊ะสนุก โอ้โหเปิดร้านขายอ่ะ
เดี๋ยวโอ้
เปิดร้านขายส้มตำร่ำรวยเหลือเกินเรา
เดี๋ยว หยุด ไอ้บ้านี่ก็ดีใจจะได้ลูก
ทำไมอ่ะ
ไอ้เวนนี่ก็ดีใจจะได้สมบัติ มึงดูแกตายเนี่ย จะทำอะไรก็ทำกันเร็ว
ไอ้เสนาเมียกูกำลังจะวายแล้ว
พะยะค่ะ
ทำคลอดดีๆ ข้าพเจ้าเกิดมาในชีวิตข้าพเจ้าเกิดมาไม่เคยมีลูกสักคนเดียวเราดีใจที่สุดในชีวิตสาธุ
โอเคพะยะค่ะ
เออ
เทวดาฟ้าดิน
ใจเย็นๆพะยะค่ะพระนางเก้าหม่อมฉัน
ขอให้ลูกข้าพเจ้าเกิดมาครบสามสิบสองอย่าได้พิการอะไรเลย
จะทำคลอดให้เดี๋ยวนี้พะยะค่ะ
เราดีใจจริงๆ เราจะมีลูกแล้ว ดีใจยังไงก็ไม่รู้
พระองค์พะยะค่ะ อย่าลำพึงลำพันอยู่เลยพะยะค่ะ
ทำไมล่ะ
เก้าหม่อมฉันจะตรวจพระครรภ์เดี๋ยวนี้ว่าคลอดง่ายหรือเปล่าพะยะค่ะ
ดีมากเสนา
โอ้ยอย่างนี้คงจะคลอดง่ายพะยะค่ะ
เอ๊ะทำไมเจ้ารู้
คำดูเคยคำของเมียพะยะค่ะ
อ๋อ
อันนี้หัวดุบดุบดุบแล้วพะยะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
พะยะค่ะง่ายนิดเดียวค่ะการทำคลอดนี่ง่ายมากพะยะค่ะ
ดีมากเสนา เราเกิดมาเราไม่เคยมีลูกสักคน
ดีมากใจเย็นๆพระนางพะยะค่ะ
ไอ้เสนา
อะไรพะยะค่ะ
มึงจะเอาลูกกูออกหรือมึงจะเอาเข้า
ลืมตัวพะยะค่ะ
อีเหี้ยนี่ก็เอาขาเกี่ยวเอวเฉยเลยนะ เอาลูกกูออก
เอ๊ะเล่นตลกเล่นหนังเอ็กพะยะค่ะ
ทำให้ดีไม่งั้นหัวมึงจะหลุดออกจากบ่าเข้าใจไหม
พะยะค่ะ
ในชีวิตเราไม่เคยมีลูก
ใจเย็นๆพะยะค่ะ
เสนาอย่ายกสูงข้างๆมองเห็น
พระองค์พะยะค่ะ
ทำไมละเสนา
พระนางทรงพระกางเกงในเก่าเก่าพะยะค่ะ
หลายวันแล้วที่มันไม่ได้เข้าบ้านมันแทงแต่สนุก
อ๋อ
พระองค์พะยะค่ะ ก้าวหม่อมฉันตรวจดูแล้วคงจะคลอดง่ายพะยะค่ะ
เอ๊ะทำไมเจ้ารู้เสนา
ขณะนี้แม่เบี้ยเป่งแล้วพะยะค่ะ
แสดงว่าแผ่แบ่งแป่งแล้วใช่ไหมดีมากเสนาทำแล้ว
พะยะค่ะ
เออ
โอ้โหสงสัยจะคลอดยากพะยะค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้บอกยากไว้ง่ายเป็นยากอีกแล้ว
รู้สึกว่าจะมีชะง่อนหินติดอยู่ปากทางออกพะยะค่ะ
มีชะง่อนหินแล้วจะทำไงอ่ะ
พะยะค่ะ ต้องขูดออกก่อนพะยะค่ะ
อ๋อต้องขูดชะง่อนหินออก
พะยะค่ะ
เออ
ดีมากเสนา
เออเสนา เออ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเสนา
พระองค์พะยะค่ะ
ทำไมล่ะ
มันมันแลบไปแลบมาพะยะค่ะมันหลบมันหลบตะหลิวพะยะค่ะ
แสดงว่าเด็กมีบุญญาธิการนะสิ
พะยะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสนา
ทำไม
เอาลูกบนออกลูกล่างเอาไว้ ไอ้บ้าเด็กเล่นไม่รู้เลยอ๋ออ๋อ อ๋อ
พระองค์พะยะค่ะ
ทำไมล่ะเสนา
สงสัยจะคลอดยากจริงๆพะยะค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้บอกง่ายนี่ยากอีกแล้ว
ก้าวหม่อมฉันขูดหินปูนออกแล้วแต่รู้สึกว่ายังติดอีกชะง่อนทางซ้ายพะยะค่ะ
เอ๊ะแล้วจะทำไงดีอะ
ต้องหวีเป๋ให้ก่อนพะยะค่ะ
อ๋อแสดงว่าทางออกลกลุงลัง
พะยะค่ะ
ต้องหวีเป๋
พะยะค่ะ
ดีมากเสนา
เสนา อ้อ อ้อ อ้อเสนาลึกๆเออดีมากสุดยอด
เอ้ย อีสัตว์ออกลูกนะไม่ใช่ปลูกเซ็ก
เอาอย่างเอาใช่
ไอ้เสนามึงทำให้ดี
พะยะค่ะ รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ในชีวิตข้าพเจ้าเกิดมาไม่เคยมีลูกสักคนเดียว
โอ้โหใจเย็นๆพระนาง
อ๋อเร็วๆเข้า
อย่าทรงร้องพะยะค่ะ
ดีใจจริง
พระองค์
อ๋อ
ๆฮะ
ใกล้คลอดแล้วพะยะ
ดีมาก
เร็วๆเร็วอ้า อ้า เร็วๆอ้าอ้าอ้า
เสียงเด็ก
อ้า
อูแวะ
อ้า
อูแวะ
อ้
ลูกเราคลอดแล้วเหรอเนี่ย
า
สาธุเทวดาฟ้าดิน ขอให้ลูกข้าพเจ้าเกิดมาครบสามสิบสองด้วยเถิด
อ้า
ลูกข้าพเจ้า ลูกข้าพเจ้ามีบุญญาธิการจริงๆออกมาก่อนตดของแม่ของมัน เราดีใจมาก เสียงเด็กร้อง สงสัยต้องเป็นผู้ชายแน่ๆเสียงนี้ฉันจำได้
พระองค์
ทำไมล่ะเสนา
คลอดแล้วพะยะค่ะ คลอดแล้วพะยะค่ะ
เข้าใจหาแดกง่ายเหลือเกิน
หาซื้อไม่ทันพะยะค่ะตัวใหญ่ๆไม่มีพะยะค่ะ
ไอเสนา
พะยะค่ะ
นี่กำลังหน้าสิวหน้าขวาน นี่มึงกล้าบังอาจเอาหอยมาล้อเลียนกษัตริย์อย่างกูเชียวละ
หาไม่ได้พะยะค่ะพระองค์นี่คือลูกของพระองค์
ไอ้บัดซบ นี่มันหอยนี่วะ
พระองค์ออกลูกเป็นหอย
มึงว่าอะไรนะ
หอยคือลูกของพระองค์พะยะค่ะ
หอยนี่เป็นลูกของกู
พะยะค่ะ
และน้ำจิ้มอ่ะ
คนอะไรจะกินลูกตัวเองล่ะพะยะค่ะ
กูอยากได้ยินจากปากมึงอีกครั้ง
คำไหน
ว่าหอยตัวนี้เป็นอะไรกับกู
หอยนี่เป็นลูกของพระองค์
เป็นลูกของกู
พะยะค่ะ
อะเดอ
พระองค์อย่าทรงโศกเศร้าเสียใจพระราชหฤทัยวายไปเลยพะยะค่ะ
พูดไม่ได้ไม่ต้องพูด มันจะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้วพะยะค่ะ
เป็นไปไม่ได้ กษัตริย์อย่างเรายศวิมลเป็นมนุษย์ จันเทวีก็เป็นมนุษย์ ประสูติบุตรออกมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน และข้าพเจ้าเจ้าหน้าไปซุกไว้ที่ไหน
ก็ซุกไว้ที่หอยเนี่ยพะยะค่ะ ยังพอปิดลูกตาได้ลูกหนึ่งพะยะค่ะ
ไอ้เสนา
พะยะค่ะ
กษัตริย์อย่างกูต้องอายอายไพร่ฟ้าประชาชีแล้วกัน ที่เกิดลูกออกมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน กูอยากจะได้ยินจากปากมึงอีกครั้งหนึ่ง ว่าไอ้หอยตัวเนี้ย มันมาจากไหนกันแน่
หอยตัวนี้ก็ออกมาจากหอยพระนางพะยะค่ะ
เป็นไปไม่ได้
เรื่องจริงพะยะค่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่ข้าพเจ้าเกิดมาจะมีลูกเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีลูกเกิดมาเป็นหอย อีจัน
What?
วอดมึงคบชู้กับหอยฝรั่งใช่ไหม
อะไร อะไรเสด็จพี่
มึงลองแหกแน่ดูสิว่าในมือของกูเนี่ยอะไร
อุ๊ยคุณพระช่วย เสด็จพี่ ทำไมลูกเราน่ารักอย่างนี้เสด็จพี่ แล้วแขนขาไปไหนเนี่ย
ใช่สิมึงคงแดกแขนขาลูกไปแล้วสิอีสัตว์
เสด็จพี่ทำไมทำตัวงี้พี่
กูไม่มีสายเลือดออกมาเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบนี้
อันนี้ลูกของเราออกมาจากหอยเออ
ไม่ต้องพูดกูไม่เชื่อ
หอย
องค์
ฟังเดี๋ยว
กูไม่ กูไม่เชื่อ
เสด็จพี่ฟังเสด็จน้องก่อน
กูไม่ฟัง ไอ้เสนา
หอยออก
พะยะค่ะ
มานี่สิ
มาแล้ว
กูอายเหลือเกิน ที่ลูกกูเป็นสัตว์เดรัจฉาน มึงจงลบล้างคำนินทาจากไพร่ฟ้าประชาชี มึงจงฟังคำกู
คำไหนพะยะค่ะ
มึงจงไปทุกคลองทุกหนองทุกบึง ไปจับหอยทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นหอยกราบหอยแครงหอยแมลงภู่หอยกระจี้ลี่ หอยมดตะนี เอามาประหารชีวิตให้หมด
พระองค์
ทำไม
พระองค์สำคัญผิดไปแล้วพะยะค่ะ
ผิดเรื่องอะไร
ที่พระองค์ทำมาหาแดกยากลำบากทุกวันนี้ก็เพราะหอยพะยะค่ะ หอยที่วัดยางยังช่วยพระองค์ผ่อนค่าแฟดเลยพะยะค่ะ จะฆ่าหมดเลยหรือเปล่าพะยะค่ะ
มีส่วนเหมือนกัน ขาดเหลืออะไรมันก็ช่วยเราได้
ใช่แล้วพะยะค่ะ
ไอ้เสนา
พะยะค่ะ
มึงจงประหารแต่หอยตัวผู้ ตัวเมียเก็บไว้
แล้วหอยน้องใหญ่ที่พัทลุงแปดนิ้วสองขีดว่ายังไงพะยะค่ะ
พรุ่งนี้มึงจงขี่ม้าเร็วไปที่พัทลุง
ไปทำไมพะยะค่ะ
ไปขอแบ่งซื้อมาสองขีด
พระองค์จะมาทำไมพะยะค่ะ
กูจะย่างจิ้มแก้มเหล้ากิน
คงอร่อยดีนะพะยะค่ะ
หลังจากมึงประหารหอยทุกชีวิตหมดแล้ว มึงจงฟังคำกูคำสุดท้าย
คำไหนพะยะค่ะ
กษัตริย์จะกูตัดแล้วยังไม่คืนคำ มึงจงบอยอีจันสามร้อยสามสิบห้าครั้ง
ฮะ
แล้วเนรเทศมันออกจากเมืองไปเดี๋ยวนี้
โธ่เสด็จพี่ โธ่
พะยะค่ะ
ไป ไป
และแล้ว
ไป
ฟังน้องก่อนเสด็จพี่โธ
ยศวิมลก็สั่ง ให้ท่หารโบยนางจันสามร้อยสามสิบ
ไอเสนะ
ฟังน้องก่อนเสด็จพี่
ห้าครั้ง
ไม่ฟังบอย
โอ้อานิจจาชีวิตนางจันเทวีช่างน่าสงสารเหลือเกิน
ลูกเรานะ ทำไมเสด็จพี่ทรงรับสั่งอย่างนี้
ทหารก็ทำการโบยนางจัน
เสนา
ด้วยคำสั่งของเหนือหัวยศวิมล
เสด็จพี่ฟังเสด็จน้องก่อนสิ
บอยเข้าไป
สั่งเสนาหยุดที่เสด็จน้องเจ็บหมดแล้วอ๋อ
นางจันร้องโอด หวนครางด้วยความเจ็บปวด
โอ้เจ็บเหลือเกินเสด็จพี่ ฟังน้องก่อนหยุดที่เสด็จพี่
บอยเข้าไปดูสิว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหน
หกสิบสาม
แม่งเล่นไม่รู้เลยสะโอ้ย
อ่าอ่าพอเท่านี้อ่าพอเท่านี้
อ่าพอละ
ยังขาดอีกที
อันนี้เป็นเป็นการแสดงของพวกเรา
เป็นการแสดงฮะ
ฮะ
ถ้ากล่าววาจาใดและไม่สุภาพขออภัยด้วย
ครับดูตลกก็ต้องทำใจฮะ
ครับ
ฮะดูตลกท่านก็ต้องทำใจมันก็ต้องมีสองแง่สองง่ามมั่ง
ครับผม
ตลกแบบเล่นละครละครลิกงลิเกมันก็ต้องมีไอ้มึงกูอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีฮะ
ก็มันก็มีสองแง่สองง่ามเหมือนท่านกินกับข้าว
ทำไมฮะ
ถ้าไม่มีน้ำพริกกับเอ่อมีน้ำพริกกะปิ
ครับ
ถ้าไม่มีปลาทูมันก็เหมือนขาดอะไรไปอย่าง
มันก็ขาดไปอย่าง
เหมือนท่านกินสุรา
ฮะ
ไม่มีโซดาคู่กันมันก็เหมือนขาดอะไรไปอย่าง
มันก็ขาดไปอย่าง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับสิ่งที่เราพูดไปเพื่อให้ส่งท้องเรื่องและให้กับสนุกไปด้วย
ครับผมทั้งนี้และทั้งนั้นพวกเราชาวคณะชูศรีขอบเอ่อต้องขอบคุณมาก
ครับ
ที่ท่านได้เช่าเทปวิดีโอของ
เอส ที
เอส ที
ฮะ
เอสที
ไปชมตามบ้านหรือว่าตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
ครับ มีเยอะ
โรงแรม
เยอะแยะหมดชอบตลกคณะไหนก็ไปเลือกสรรหาดูแล้วกัน
ฮะจำเครื่องหมายว่า เอส ที
ครับผมขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราชูศรีเชิญยิ้มและขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติพวกเราครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
วิดีโอ